สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักแฟนๆช่องธนดลฟรีสไตล์นะครับผม วันนี้เจอกันกับคอนเสิร์ต นุกธนดลร้องเล่นเต้นขาลากนะครับ ในบรรยากาศที่ อยู่ท่ามกลางระหว่างแคมป์อยู่ท่ามกลางระหว่างการปาร์ตี้ full moon โอ้โห
แคมป์ในเมือง
และ เออมันมันมันสไตล์ camping เมื่อกี้ผมเข้าไปดูแล้ว แล้วก็วันนี้ ศิลปินพิเศษแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาในวันนี้นะครับ
ใครครับ
ไม่บอกชื่อแล้วกัน เดี๋ยวจะพูดเป็นเขาเรียกว่า
บายบายให้หน่อยฮะ
เป็นเป็น เป็นเป็นคำในยุค เก้าสิบ ที่กำลังที่ที่เขาฮิตมาก
อ๋อ มีมีเพลงดังที่ทุกคนรู้จักไหมครับ
มีมีครับเอาเอาเอาคำนี้แล้วกัน
เพลงดัง เอาย่อๆนะฮะ
เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ
เฮ้ย อันนี้คือประโยคในเอ็ม
เนี่ ย
วี นะ
ประโยคนี้คือคนทุกคนรู้จักเลยไม่เราไม่ต้องจำเป็นที่พูดก็ได้ว่าประโยค
อ๋อ
เอ็ม วี หรือประโยคไหน
อ๋อ
เขารู้ เราไม่ได้ใครง่ายอย่างที่นายคิดนะเจอกันแน่นอนครับกับค่ำคืนนี้นุกธนดลครับ อ่าเสื้อชมพูเหรอครับ
โอ้ไปใส่นี่
มา
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
เอ้าสวัสดีพี่สวัสดีครับ
ฝนลำฝนลำฝนลำ
ถ้าฝนตกทำไงเนี่ย
เปียกเปียก
ถึงฝนจะตกเราก็อยากจะบอกว่าเราไม่ได้รักใครง่ายๆนะ โอ้โหนี่คือ เหล่าบรรดา วี ไอ พี เนาะอาเจทั้งหลาย เอาเจอกันแน่นอนครับค่ำคืนนี้ครับผมขอบคุณครับ เออ <laughs> บอกครับ
พ่อค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อครับสวัสดีครับเจอกันนะ
เออโอ้เห็นไหม
เจอกันนะครับพระยังนี่แม่
เอามาให้นุกขึ้นบ้านใหม่ครับ
บอกอุ้ยครับครับเดี๋ยวเราขึ้นรถกัน
เออ มาเริ่มใหม่
นะคะ
ขึ้นสามองค์ได้อยู่อยู่ว่าจังไหน
อาหารก็จะเป็นอาหารง่ายๆนะคะมีข้าวผัด
ติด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 
มีแกงเขียวหวาน มีนักเก็ต มีเฟรนช์ฟรายนะคะ
โอเคครับไป
คุณเด้อแม่เด้อ
ไป
เครื่องดื่มก็มีทุกยี่ห้อนะคะ
ครับสาธุครับแม่
เจอกันนะครับผม
ระวังหัวระวัง
ได้ข่าวว่าวันนี้มีศิลปินเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งคน ยังไม่รู้เหมือนกันว่าใคร
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกในวันนี้
ครับ มาคอนเสิร์ตในวันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็ยังยังตื่นเต้นนะสำหรับนุกทุกๆคอนเสิร์ตคือคือตื่นเต้นทุกๆคอนเสิร์ตเลยแล้วก็ดีใจมากครับที่ วันนี้พี่พี เอฟ ซี มาให้กำลังใจแล้วก็มาคอนเสิร์ตนุกเยอะมากแล้วก็มันมีในกลุ่มปิดด้วยนะ
ค่ะ
ในในกลุ่มปิดทีแรกตอนก่อนที่นุกจะมาซ้อมอ่ะ ประมาณก่อนก่อนห้าโมงสี่โมงนุกยังดูอยู่เลยว่าคนอยู่ในอ่าอยู่ใน stream live เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน ใช่ไหมประมาณนั้นอ่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนแล้วทีนี้ ซ้อมเสร็จประมาณแค่หนึ่งชั่วโมงแค่นั้น เพิ่มขึ้นมาเป็นพันเจ็ดถึงสองพันแล้วโอ้โหเยอะมากนะครับ
ถือว่าเยอะมาก
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้าง ตอน sound check ฝนตกลงมาแต่แฟนๆยังเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิมเลย
คือ คือเป็นห่วงฮะเป็นห่วงครับผมตอน sound check คิดว่าเอ๊ะถ้าฝนตกแล้ว เอฟ ซี จะอยู่ยังไงแล้วเราจะร้องเพลงยังไงเขามีเอ่อที่บังฝนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ตกหรอกครับเพราะว่าเขาเขารู้ว่าเรามาเขาก็อยากให้เราสนุก
ค่ะ ค่ะ แล้วเป็นเป็นยังไงบ้างคะแฟนๆเห็นเยอะๆอย่างนี้ชื่นใจไหม
ครับ ชื่นใจครับชื่นใจมากชื่นใจในทุกๆงานเลยนะไม่ใช่แค่งานนี้นะที่รักไม่ใช่แค่งานนี้นะ
ค่ะ
ชื่นใจในทุกๆงานครับผมแล้วก็คือพี่พี เอฟ ซี เขาจะน่ารักมากไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่งานนุกนะงานไปเหมือนกันครับเขาไม่เคยปล่อยให้น้องๆอ้างว้างในงานเดี่ยวของแต่ละคนแล้วก็รวมถึงงานคู่ด้วยรวมถึงถ่ายงานโฆษณาถ่ายหนังถ่ายละครอะไรเงี้ยเขาจะให้ความสำคัญเราในในทุกๆงานเลยเสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน ติดอยู่ในวางบนแล้วกันว่าฉันมีดอกยังบนลืมคนใจรักทุกคน รักทุกคน ขอบคุณจากใจจริงครับ ที่มาหานุกธนดลในวันนี้แดนเซอร์หน้าเวทีเตรียมตัวเตรียมตัวเอ้าเอ้าเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังใจครับพี่น้องครับช่วง part เพลงของตัวเองก็ยืมกีตาร์เพื่อนด้วยนะครับยืมเพราะว่าวันนี้มันทำดีมากถ่ายกับพี่โทรมาหาตอนอยู่กับพี่โตโน่แต่เสียดายได้ถ่ายแค่ปลายๆผมไม่ได้ไปถ่ายด้วยหัวหยังด้วยนี่แต่เริ่มขึ้นคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยแล้วหัวหยัง ผิดปกติไหมจ๊ะพี่เบิร์ดผิดปกติไหมจ๊ะทุกคนจ๊ะ พี่เบิร์ดโอเคด้วยยังจ๊ะ อะไรนะจ๊ะ อะไรนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้ารักทุกคนนะจ๊ะรักทุกคนนะจ๊ะ รักทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ดีใจมากครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่มาซื้อบัตรเข้ามาเพื่อที่จะมา ดูนุกกับพี่เต๋า ก็อยากจะบอกเหมือนเดิมแหละว่า เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ พี่ไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่พวกหนูคิดนะ
สวัสดีครับ
ตื่นเต้นไหมครับพี่เต๋า
โคตรโคตร
หัวใจหมดจะเห็นใจกันในนะเธอนะ
เออขออีกเทคได้ไหมครับ ถ้าเทคนี้เมียเห็นเมียเก็บแน่เลย เอาเป็นว่าแอบให้ได้ไหมเอ้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้อันนี้ไม่เอาเดี๋ยวเอาไปให้ อืมให้ข้างหลังสิ พี่เสื้อขาวสวัสดีครับ โอ้เอามาเอามาพี่ก็เสื้อขาวก็ดีเสร็จเลย โอ้เสร็จเลยเล่นคอนเสิร์ตฟรีอยู่แล้ว กิฟก็ไม่ได้หัวเราะอะไรอ่ะ เอาไปเอาไปให้เมียกูไป พี่ช่วยใส่เสื้อผมหน่อยได้ไหม ผมอยากเห็น พี่แหละพี่ขึ้นมาถ้าพี่กล้าขึ้นมาขนาดนี้พี่ช่วยใส่เสื้อผมหน่อยได้ไหม ไอพี่เสื้อผมเสื้อยืดนะ ลองดู ไม่ต้องเชื่อ ได้เดี๋ยวพี่เซ็นให้ ได้เลยได้เลยทีละคนนะ
ไม่ คือเสื้อโอเคหน้าผมเบี้ยวมาก โอเคแต่พี่เอาไปฝากพี่เขาเนาะ โอเคนะครับที่ โดนมาทุกไซส์แล้วไม่เคยโดนไซส์นี้ หอมแก้ม ผมหอมเขาหรือเขาหอมผม เอาเขาเอา เอา เอาดิ งั้นดูเฉยๆเขาหอมเอง เสื้อไม่ยืดเลย
ป้อนเห็นไม้นะหอมกับคนนั้นคนนี้นะให้คนนั้นคนนี้หอม
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เอาจริงใช่ไหม ตอนแรกนุกพี่ไม่คิดแต่ตอนนี้พี่เริ่มคิด บางทีพี่ก็เอานะ
ฮะ อะไรนะพี่
พี่ก็เอานะ
โถไม้
ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้ ขอโทษนะฮะ จะจับภาพทำไมเหรอครับ
พี่เต๋าเหงื่อเต็มปากผมเลยพี่เต๋า พี่เต๋าหนวดเยอะมากเลยพี่
คือคือคือรู้สึกดีมากแล้วก็
ครับ
คือคือผมเป็นสตริงไงผมก็รู้สึกว่า
ครับครับ
เออมันมันมันอาจจะแบบ เอานะ ทีหลังก็จ้างเรามาอีกนะ
เออ ขอบคุณพี่ชายนะครับ
ครับแต่ว่าตังค์ไม่ต้องบอกเมียพี่นะ เมื่อกี้ติ๊บเขาจะเก็บเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันสองคน
อ่ะ
คุยกันเรื่องรถ
แล้วคุยเรื่องอะไรอ๋อ <laughs>
ตกลงตกลงอันนี้อันนี้ป้อนหรือไม้หรือหรือไม้อันนี้ป้อน เอาสลับกัน
อ๋อตเป็นปิ้นป้อน
ครับ
ไม่เอาดิเป็นเป็นไม้กับป้อนในตำนานนะครับ
เอาเอางี้แล้วกัน
ครับ
พี่เป็นไม้นุกเป็นป้อน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เดี๋ยวพี่เป็นป้อนนุกเป็นไม้ สลับกัน ผัดกันลุกผัดกันรับ
อ๋ออย่างนี้พี่ขอลุกก่อนได้ไหม
โอ้โห
เพราะอะไรมะ
ครับ
บางทีพี่อาจจะรับไม่ได้
<laughs>
เธอก็ขำกันไปเรื่อยเนาะ เอามาเอามาเริ่มเลยมะ
แต่โหด โหดโหดมากนะฮะนี่พี่เต๋าเล่นหนัง
นี่เราเล่นหนังด้วยกันรู้อ่ะฮะหนังเรื่องอะไรครับ อะไรนะ ผมไม่อยากจะคุยนะครับลูกน้องของผมสองคนนะครับพระเอกเจ็ดแปดร้อยล้านเกือบพันล้านแล้วนะครับ ตาต้ากับดงเด้งนะครับเขาเป็นลูกน้องผมนะฮะ
ใช่ฮะ อะไร
ดักดักนี่หมายความว่า หรือหรือยังไงฮะ ต้องออกสื่อให้ชัดเจนนะฮะเพราะลูกพี่กำลังจำ
เออเป็น
dark dark คือเฮียหรือยังไงฮะ
เป็นเออเป็นผู้ชายเท่ๆผู้ชายเท่ๆ
อ๋อโอเค โหตกใจเลยอ่ะ
แต่ว่าลูกลูกพี่เต๋านุกชอบมากนะไปเออกำลังเป็นไวรัลตอนเนี้ย
อ๋อฮะ ฝากร้านได้ไหมครับ
อ่าอ่า
นะฮะเออตอนนี้นะครับเออรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับ
ครับ
แฟนฉัน The Musical นะครับ
เออแต่ทีมงานเดี๋ยวเก็บเก็บสองหมื่นนะกับพี่เต๋าแต่ค่าค่าค่าฝากงานค่าลิขสิทธิ์
อย่าเก็บเลย ค่าตัวยังไม่ได้เลยของลูกเอออยากไปดูนะฮะแฟนฉัน The Musical นะฮะแจ็คแจ็คแฟนฉันหรือแจ็คหัวโจกลูกชายผมเองนะครับ
ครับ เออ
ถ้ารักลูกชอบนุกอย่าลืมไปดูแฟนฉัน The Musical นะฮะเป็นไงวะ
เออฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
เมื่อกี้ซื้อเทปมึงเขาค้ากันงี้เลย ซื้อเทป
แต่เมื่อกี้เห็นคนเขาร้องโอ้โห ยุคนั้นหมดเลยอ่ะจริงๆยุคนั้นหมดเลยอะครับพี่
ครับ
จริงๆครับ
ยังไงนะฮะ
ยุคนั้นหมดเลยเนี่ย
บ้า
เวลาพี่เต๋าร้อง อ่ะคือคือถ้าภาษาบ้านนก
นุก เขาเขาบอกว่าเขาเกิดไม่ทัน
โอ้
แต่พอร้องใจนักเลงปุ๊บคนนี้ร้องก่อนเลยอ่ะ เฮ้ยจริงๆแล้วพี่พี่ออฟแก่กว่าพี่เยอะเลยนะ แก่กว่าพี่สิบปีเลยนะคนนี้ร้องได้ให้เสื้อก่อนเลยแล้วเขาบอกไงมาเกิดไม่ทันแต่ฟัง
เออ
YouTube
ว้าย
อยากฟังเต๋านุกในตำนานยังครับ เต๋านุกในเวอร์ชั่นนุกธนดลขอบคุณครับ
แต่ก่อนที่จะร้องเราต้องมีเราต้องมีเป็นเป็นประโยคนะพี่
นะฮะ คุณเอาจริงนะ
เอาจริงฮะ
อ่ะ
งั้นแป๊บนึงพี่
ปอน ปอนกลับไปก่อนเถอะ ปอนอย่ามาคิดอะไรกับเราเลย
เราแค่จะมาลานายแค่นั้นเอง เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ
เย้ เอาไหนขอเสียงเราไม่ได้รักใครง่ายอย่างที่นายคิดนะ
ได้พอกันแล้วแท้ๆแต่สิทธิ์ดูแล เป็นแบบอย่างในในหลายๆเรื่องก็เลยส่งต่อให้กับน้องๆพี่ๆน้องๆบ้านศิลป์พวกเรานะครับผมให้พี่ลำเพลินด้วยครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เอาเพลงเดียวป่ะหรือว่า
เอาเอาเพลงเดียวนี่แหละ
เอาเพลงเดียวเนาะ ขอบคุณน้ำใจมาไรไม่ทีที่มอบให้กับเด็กคนนี้ ขอบคุณน้ำใจมาไรไม่ตีที่มอบเป็นช่อ ให้คนคนนี้ ขอบคุณจากใจขอบคุณจากใจที่มอบให้เรา ไม่รู้ว่าใครที่มอบให้เราบ้าง เอาไว้ใช้ ลืมทุกคน ลืมตั้งแต่แรกเลยฮะ อ่ะเอากล่องมาที่พี่พี่ป๊อปเอากล่องมาดิ กล่อง ลืมเลย งั้นวันนี้อาจจะยังแล้วกันเพราะว่ามันต้องเอาขึ้น อ่ะมันว่าทุกทุกวันต้องเอาไปวางไว้ซ้ำเมรุนะฮะเดี๋ยวทุกในในทุกๆวันเดี๋ยวจะให้ทีมงานเอาวางไว้สักที่ที่หนึ่งนะครับใครอยากทำบุญก็ประโยชน์ได้แต่นุกจะบอกก่อนว่าไม่มีกำหนดนะครับทำไปเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องคนละพันสองพัน ไม่จำเป็นครับคนละบาทถ้ามีใจที่อยากจะทำบุญคุณก็ได้กุศลแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเงินมีพันหนึ่งโอ้กูทำเก้าร้อยกูหน้าใหญ่อยากให้ทุกคนเห็นว่ากูรวย ไม่ต้องทำแบบนั้นครับทำไปเรื่อยๆมีน้อยใส่น้อยมีเยอะก็ ใส่น้อยก็ได้ใส่เยอะก็ได้ถ้ามีเยอะนะนะครับก็ นะครับรออนุโมทนาบุญนะครับแต่แต่วันนี้ไม่ทันแล้ว นะเพราะอันนี้มามาวันแรก โอ้ยไม่ได้รับของได้ไงไม่ได้หรือกินแย่งกันได้ไง แย่งกันเนาะ โอ้ยครับสาธุครับสวยมากกว่าเดิมนะ เออพอพอก่อนโอ้พี่เต๋า อุ้ยทำบุญด้วยขอบคุณครับพี่เต๋าครับอันนี้สร้างเมรุครับพี่เต๋า โอ้ยขอบคุณครับพี่เต๋าครับขอบคุณครับสาธุครับสาธุครับ โอ้ยสาธุครับพี่เต๋าขอบคุณมากครับ
ก็ไม่ได้ทิปอยู่แล้วฮะก็เอามาทำบุญเถอะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เต๋า เอาเอาเอาคืนเลยพี่อ๋อ ครับเอาโอ้ยอนุโมทนาบุญกับพี่เต๋าครับนั่นแหละนะฮะ เอองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปวางไว้ตรงตรงนุกรับของแล้วกันเนาะนะครับก็ส่วนที่เอามารออ่าส่วนที่ตั้งใจไม่ให้นุกก็ให้นุกเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็หาเอาใหม่นะ นะอ่าบัญชีออนไลน์ไม่ไม่ได้ปักนะครับบัญชีออนไลน์อาจจะสมมติอันนี้นุกบริจาคไปไปทุกๆวันทุกๆวันกับไปแล้วคือเราเราไม่ได้กำหนดว่าเดือนนี้จะครบเดือนนี้จะครบ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว เราเอาเงินมานับแล้วเงินครบปั๊บ เราก็อาจจะไปสร้างไปสร้างแล้ววันที่สร้างเราอาจจะเปิดเราอาจจะเปิดให้บริจาคแค่วันเดียวแค่นั้นครับใช่ ก็ใครที่อยากจะทำบุญก็มาคอนเสิร์ตก่อนถึงได้ทำนะครับ นี่ก็จะเป็นคอนเสิร์ตนุกคอนเสิร์ตปายคอนเสิร์ตน้องๆซอยตันด้วยที่จะร่วมช่วยกันสร้างเมรุในครั้งนี้นะครับอนุโมทนาล่วงหน้าครับทุกคนครับ ครับแล้วก็ขอบคุณทีมพลังรักของนุกนะครับนี่ ขอบคุณมากๆเลยโอ้ย อันนี้เก็บไว้นะครับไม่ได้ไปทำอะไรนะครับ อะ เอายับไปก่อนยับไปปุ่นปุ่นไปปุ่นก่อน ขอบคุณนะครับ เออ สุขใจครับ ขอบคุณช่อใหญ่ๆช่อนี้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้ อย่างพี่ลำเพลินบอกนะครับที่พี่ลำเพลินเห็นสายตาทุกคนคือมันเป็นสายตาที่ น้องกูสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณภูมิใจเนาะเจ๊นะ ภูมิใจใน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 ทุกๆครั้งเอ้าเดี๋ยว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 แป๊บนึงครับแป๊บนึงยืนรอก่อน ต้องให้เชิญก่อนที่เจ้าของงานขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้ต้องเชิญนะครับก็ขอบคุณพลังรักจากทุกๆคนที่ไม่ปล่อยให้นุกไปอ้างว้างเลยแม้แต่คอนเสิร์ตนุกเดี่ยวคอนเสิร์ตไปเดี่ยวคอนเสิร์ตคู่หรืออะไรเงี้ยในทุกๆแพลตฟอร์มทุกคนให้ความสำคัญกับพวกเราหมดแล้วก็คอยผลักดันผมก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญคุณตั้ม สกาหลอกครับผมโอเคสกาล่าเออดีพี่เป็นไง เฮ้ยเมื่อกี้ถามพี่โอว่าพี่ตั้มไปไหนมาไปเดินรับแขกมาเป็นงานมางานแต่งเพราะหรือจังไงก็ได้ถึงรับแขก
สามสี่ปีที่เราเดินทางมาด้วยกันนะครับนุ๊ก สัญญาต่อหน้าร้านสกาล่า จำได้ไหมฮะจำได้ไหม สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะฮะเราไปเจอกันที่ลำปางนะฮะ จำกันได้ใช่ไหมฮะ ทั้งน้องนุ๊กแล้วก็น้องปายด้วยนะฮะทั้งคู่เลยนะครับ <laughs> นะฮะก็ ขอบคุณ เจมส์ห้าร้อยนะคุณเจมส์เจ้าของสถานที่นะครับที่เอื้อเฟื้อขอบคุณน้องนุ๊กธนดลนะแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆนะฮะ <laughs> ก็ ตื้นตันใจนะปกติไม่ค่อยมาพูดอะไรอย่างนี้เราจะอยู่เบื้องหลังตลอดเลยนะฮะแต่ทุกครั้งเลยเนี่ยในสิ่งที่เราตั้งใจทำเองเนี่ยอยากให้ทุกคนรับพลังแห่งความสุขตรงนี้ไปด้วยกันแล้วก็ นำพาน้องๆเติบโตไปด้วยกันในอนาคตนะฮะแล้วก็ผลักดันไปด้วยกันขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนาะ สัญญาว่าจะเข้มแข็งแล้วแข็งแกร่ง นะครับ โอเคขอบคุณทุกๆคนนะฮะ วันที่ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะฮะอ่าไปไปโอริโอก็จะมาเล่นที่นี่นะฮะแล้วตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีแขกรับเชิญก็คือเพอร์พีซแล้วก็โจไดนวล นะครับ แล้วสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดธันวาคมเดี๋ยวพาไปขึ้นเหนือนะฮะพาไปขึ้นเหนือด้วยกันนะฮะแล้วขออนุญาตเองเนี่ยพานุกธนดลไป ซี เอ็น พี Entertainment นะฮะ เขายังไม่ไป F เสื้อแต่ยังไม่เคยไปนะเดี๋ยวก็จะเชิญน้องไป ซี เอ็ม พี Entertainment ด้วยตัวเองนะฮะ
ครับ
ขอบคุณนะฮะ
จะไปรอบนึงแล้วจะไปตอนนั้นอ่ะไอ้พี่ป๊อปเรางานอยู่ไหนนะวันนั้นอ่ะที่ว่าจะไปแล้วทีนี้มันไปถึงดึกก็เลยไม่ได้ไป ก็จะไปไอเอาของมาแล้วมาส่งนี่แหละส่งขายกินกำไรอะไรอย่างนี้แหละ <laughs> อ่ะโอเคครับก็ฝากงานด้วยนะครับผมสำหรับงานนุกงานปลายนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ตั้มสกาล่าขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณตากล้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่มาทำข่าวในวันนี้ด้วยนะครับที่น่ารักกับนุกเสมอเลยพี่ๆนักข่าวในหลายๆช่องในทุกๆช่องนะครับผมแล้วก็ใครอีกใครอีกไปให้มันหมดก่อนขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับพี่ตากล้องขอบคุณมากๆขอบคุณป้ายไปทุกป้ายเลยนะครับ งานงานนี้ก็ยังคงเป็นงานที่ทำให้นุกมีรอยยิ้มแล้วก็ยังเป็น ยังคงเป็นงานที่ ทุกคนผลักดันนุกอีกหนึ่งขอบคุณกำลังใจดีๆจากทุกคนครับขอบคุณครับ ตอนนี้ผมกำลังไปรับของครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปกันพี่ วันนี้
ลงหัวลงหัว
กำลังไปรับของครับเดี๋ยวเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วก็รับของกับพี่พี่ซีเพราะว่าเขามี สิ่งของมาให้เราในทุกๆเสร็จคอนเสิร์ตนะฮะ ไปเจอกันพี่ โอ้ย
ครั้งแรกที่เข้ามา
ขอบคุณมากนะลูกขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆครั้งแรกค่ะ
กำลังใจนะแม่นะ สู้ๆสิ่งไหนที่มีความสุขก็ ทำมันให้เต็มที่ไปเลยแม่ไม่ต้องไป คิดอะไรมากมาย กำลังใจให้ครับแม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะแม่นะสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
นุกขอให้นุกมีความสุขตลอดนะคะสุขภาพแข็งแรง
ขอให้นุกมีความสุขนะลูกนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูก
จ้า
ครับแม่ขอบคุณครับเช่นกันนะครับ
นะ
สำหรับแม่ๆที่ทำบุญก็อนุโมทนาบุญนะครับแม่นะ ให้จบลงแล้วครับเป็นคอนเสิร์ตธนดล เต้นจนขาลาก หันไปทางนู้นงานอะไรนะ เออลองเล่นเต้นขาลากครับจบไปแล้ววันนี้ เอฟ ซี มาให้กำลังใจเยอะมากๆเลยรวมถึง เอฟ ซี ในใน stream live เท่าไหร่นะพี่ สองพันไหม
สองพันสามร้อย คน ไม่น่าเชื่อนะครับผมก็ขอบคุณกำลังใจดีๆนะครับนะครับสำหรับวันนี้คนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็ฝาก subscribe ด้วย ฝาก subscribe ด้วยก็แล้วกันนะฮะสำหรับช่องช่องนี้นะครับ subscribe อีกนิดเดียวก็จะถึงหนึ่งล้านคนติดตามแล้ว ฝาก subscribe ด้วยครับก็อยากจะชมคลิปวิดีโอแบบไหนอยากจะให้นุกทำอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับ ตามนั้นครับ